สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี คลิปนี้นะคะเป็นโปรด้วยค่ะ โปร สองพัน บาททุกผืนเลยค่ะ สวยงามมากเลยจริงๆค่ะ อยากให้รีบจองเลยนะคะ สองพัน บาทค่ะ สวยนะคะ ลายสวยจริงๆ ไม่โกหกเลยนะคะ จัดเลยไหมคะ รีบจองเลย ดูให้จบคลิปนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ แต่ละลายแต่ละดอกแต่ละสี โอ้ยสวยงามค่ะ รีบจองนะคะ เดี๋ยวช้าหมดนะคะ ขอบคุณค่ะ